เสียบเจ็ดซอดอยู่แต่ว่าบ่เข้าเนื้อ
มันไปต่ำกันแท้ไหมพ่อ
นอกจากเขาสิแหย่ลงเลยบ่ดิน มันบ่แม่นเด้อยุบมันกระดงโลดเด้
อยู่ก็ไปน้ำปางที่เราคนละเล่นไป
ไปหาซอยกันสามคนมันย่างหาอ้อมหน้าอยู่มันไปสาย
หางสี่เกเร
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับ เอากลับมาพบมาพ้อกัน กับบรรยากาศการลงหนองตึกแหครับพี่น้อง ลงหนองจับปลาทอดแห ณ บ้านนาคำ ตำบลเดิด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรครับพี่น้องเอาเพิ่นเปิดให้ลง หนองจับปลาครับเป็นหนองสาธารณะของหมู่บ้านเพิ่นครับ
มีผู้ลงบ่ล่ะ
ลงแพจังซั่นนั่นบ่ครับพี่น้อง ราคา300ครับ
จ่ายเงิน
แหยืนฟังเดินฟังจังซี่นี่แม่น200ครับผม ผมก็มาถ่ายทำเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้อง ได้รับชมรับเบิ่งก่อนครับเพราะว่าผมก็สิไปลงแพพุ่นละ พุ่นแพผมเขียวๆพุ่นอยู่กลางหนองพุ่น กะสิบ่ได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนั่นนะครับตอนตึกก็ได้ก็เลยมาเก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ซะก่อน อย่างนั้นกันตึกแล้วขึ้นมาจากหนองพุ่นละจังสิมาหาถ่าย ผลงานถ่ายใดบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ได้เบิ่งนั่นนะครับผม เอากะความที่ได้เวลาแล้วล่ะ
จกออกวันเลย
บรรดาเซียนแหกับมาหลายอยู่เด้ครับพี่น้อง บรรดาเซียนแหกับมาหลายเลย พี่น้องเฮาเพิ่นก็กินข้าวครับ ข้าวกินน้ำเตรียมลงแล้วล่ะ ความพร้อมเพรียงกับความที่มีมาแล้วล่ะพุ่นดังไฟ โอดเอาอยู่พุ่นหนาวครับบรรยากาศหนาว <laughs> เอ้ย
หมานหมาน
เพิ่นหมาน ให้โชคให้หมานเด้อครับ
แม่ข้าวมื้อนี้
เพิ่นมาแต่ไสน้องครับเนี่ย
กันได้ใหญ่กันได้ใหญ่
คันได้ใหญ่ส่งเข้าประกวดเอาโชคหมานครับโชคหมาน โอ้เพิ่นมากับครอบครัวเพิ่นเลยเด้อครับ <laughs> เรื่อง เป็นครอบครัวใหญ่เพิ่นเลยเพิ่นต่างมากินข้าวปลาครับ
โอ้ยยังระบาดออก
ครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้อง เดี๋ยวผมก็สิลงไปแพ้พุ่นละครับบัด <laughs> ลงไปอยู่แพ้พุ่นละบาดนี่ ตอนตึกตอนไหนก็บ่ได้ว่านให้เบิ่งหรอกครับโอ้ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหรอกเพราะว่าผมก็สิลงไปตึกพุ่นคือกัน เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องครับผม บรรดาเซียนแหเพิ่นก็ยังสู้ต่อไปอยู่เด้อครับพี่น้อง
กรรมการบ่ต้องห่วงครับ
หลังจากลงไปที่แรกนะ <laughs> ผมอยู่แพ้พุ่นผมบ่ได้
ลวกผัก
ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวนี้ป่าก็บ่ค่อยถือกแล้วล่ะ ก็เลยขึ้นมาถ่ายทำให้พี่ให้น้อง รับชมเบิ่งบรรยากาศครับผม โอ้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้ เป็นพายุโอ้นี่เซียนแห ผู้หญิงครับหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในหนองนี่ หนึ่งเดียวในหนองนี่เซียนแหหญิง เพิ่นหมานบ่เนาะ ได้สองตัวโอ้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องเป็นพายุฤดูร้อนละเพิ่นว่า <laughs> อากาศเย็นอากาศหนาว พี่พาน้องมารับชมเบิ่งบรรยากาศครับผมโอ้เซียนแหก็ยังสู้ต่อไปครับอยู่ต่อไปอยู่ ผมก็เป็นอยากล่าร้อยแล้วล่ะ <laughs> เลยขึ้นมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้รับชมรับเบิ่งครับ
เอาทางของท่านสายสิขายแหก็มีพี่น้อง
โอ้เพิ่นคือสิบ่หนาวดอกนี่ <laughs> คือสิบ่หนาวดอกกูดิ
เอากึมจะสิขายแหบ่
โอ้หมานบ่เนาะครับงานนี่
เอามา
งานบ่เนาะครับโอ้เพิ่นหมานอยู่ตัวนี้ครับ
บ่มี
นี่
เอากึม
นี่ครับก็ได้อยู่ได้กินอยู่
สิขายแหว่าท่านว่า
บัตรฟังแม่นบ่ครับนี่
เอามาขึ้นมาอีกแล้วกระสอบหนึ่งพี่น้องปลา
บัตรฟังครับ นี่ครับบรรยากาศ
เอาพี่น้องท่านใดต้องการสุดๆ
ดังไฟ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน พักเลยบาทนี่ นี่แหละบรรยากาศอีสานบ้านห้องของแท้
หมอตุ้ยสีขายอยู่บ่ปลาเจ้าซี่ตัวอยู่ในกระสอบ
ดังไฟเพิ่นหมานบ่เนาะครับซุ่มนี่
บ่ครับบ่ได้กินอยู่ครับ
นี่แหละเบิดซุ่มแม่นบ่ครับโอ้
ฝากของในการนะครับเด้อผู้ใดต้องการแบบ
เบิดซุ่มอยู่ พอได้ไปอยู่ไปกินครับผม
สดๆ
สู้ต่อไปสู้ต่อไป
เล่นน้ำเล่นในแล้วอยากเอาเขาไปก้อย
โอ้เพิ่นมาแล้วเด้อครับแพ้นั่นเพิ่นหมานตัวครับนี่เพิ่นความพายขึ้นมานี่
ไปหมกไปหนึ่งก็ว่ากันไป
เพิ่นตึกอยู่ข้างกันครับผมเพิ่นหมานแฮงตัวนี้
มาพี่น้องมา
เอาพาพี่พาน้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับผมเพิ่นจอบบ้อนบ่นี่หมวดเสียนฟังเพิ่น จอบบ้อนครับ คัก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 
ซอยสักเลาะอ้อมหนองก็ได้ของฝากมาตัวหนึ่ง ปลาค่อยขาน้อยว่าสั้น
หมานบ่เนาะครับทางนี่ <laughs> นั่นเพิ่นประกาศเลย3 โล 100ว่าซั่นนี่ผู้นี้ ผมสิพามาเบิ่งผลงานของผู้นี้ครับ
มาหลายๆครับนะพี่น้องผู้ใดอยากได้ปลาเมื่อกินก็ลองมาทางพี่ก็ได้ครับเด้อ
ของเซียนผู้นี้เพิ่นหมานแฮง เพิ่นบ่ทันพอได้นี่เพิ่นเอาปลาขึ้นมาไว้ถ้าขายซื่อๆนี่เดี๋ยวผมถ้าพามาเบิ่ง
แต่ว่าสั้นก็เอาเข้าใส่ท้ายรถแล่นอ้อมบรรณค่ำรถ
มันตึกอยู่ข้างกันกับผมเลยนี่ผู้นี้
แต่เพื่อตัวหน่อยแต่ลงมาแต่คือบ่ตัวใหญ่
ปลาจังได้ไปเลี้ยนเขาตะแหเพิ่นขนาดตึกอยู่ข้างกันคักๆ
ฮะ บ่
แหผมบ่เรียนมาเข้านี่
เอาอีก เอาแนวอื่นไปแถมน้ำได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำเพิ่นครับพี่น้อง แต่ว่าผมฮู้น่ะล่ะว่าเพิ่นหมานแฮง
ปลานิ่นมีบ่ปลานิ่นเลือกให้เพิ่นเนี่ยครับ
อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำมันนะโอ้ยโอ้ย เพิ่นพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> เบิ่งเอา เฮ้ย มันต่างกันบ่พี่น้องกับพวกผม
จระเม็ด
เกิน
จระเม็ดสองตัว
ปลาบึกปลาจระเม็ดใหญ่ครับพี่น้อง
กินปะ กินตัวหนึ่งขายตัวหนึ่งจระเม็ดก็ขายครับ
บึกใหญ่บึกใหญ่นี่จระเม็ดจระเม็ด
คุณเอาไปยัง
ลุงมาดมาน้องนี่เราบ่หมานหรอกรอบก่อนเราก็บ่หมาน
ใหญ่ แพ้อยู่ข้างกันเด้อกับของผมนี่โอ้
เราบ่ถือฉลกกับน้องนี่
แต่ว่าปลาอย่างว่าเขาแต่ของเพิ่นโอ้ยกับหมานต่างกันโพด
2 โล 3 โลแล้วนั่น
อันนี้เพิ่นจำนายครับอันนี้เพิ่นจำนาย
เอานั่น100นั่นสี่ตัว
อันนี้เพิ่นเอาจำนาย
เอาสองคนเป็นผู้หนึ่งเด้อโจ้ครับพ่อยุทธ
เพิ่นเกินคุ้มครับพี่น้องบัตร300
หมูเจ้าว่านรักกันรวดเหียนั่น
เอ้ย
เอาครับนี่ตัวละ100อี
300ฮะ เกินคุ้มสุดๆเลย
พี่เก้กับสิบ่หมานดอกเบิ้งส่งเดียวนี่
ของผมบ่ได้เครื่องเพิ่นดอก <laughs> ขนาดอยู่แพ้เดี๋ยวข้างกันว่าเหลียวเจ็ดจังได้ป่าจังว่าเขาตะเหียเพิ่นเอ้ยความหมันต่างกันนี่ล่ะเพิ่นว่า <laughs> เอ้ย
มือหมานมือหมานครับมือหมาน
เพิ่นหมานเพิ่นมาแต่ไสเนาะครับนี่
เป็นมูนนี่นะใกล้ๆนี่
ฮะ อยู่เลาะนี่บ่
เนาะนี่แหละอยู่ซิมูนนี่
โอ้อยู่ไสมูลครับอยู่ไสมูลอำเภอไสมูลจังหวัดยโสนี่ละ โอ้บรรดาเซียนเหียเพิ่น
นี่บ่เอาอีกก็บ่บ้วน
เซียนฟังเนื้อครับนี่เป็นปลาจีนใหญ่ปลาจีนใหญ่เซียนฟังเพิ่นครับ รับชมบรรยากาศหมานบ่เนาะครับ
มาครับมาเบิ่งนะครับปลานิ่นมีบ่เลือกปลานิ่นให้เพิ่นเด้อ
หมานกันสุผู้สุคนอยู่เนาะครับเนาะ
ไปเบิ่งทางนั้นเอ้ยไปมีบ่ปลานิ่นบ่ค่อยหลายปีนี้
ครับใครอยู่ใครอยู่ครับ โอ้แม่นหยังเนาะบาดนี่
ใส่มันสวบมันกินบ่
พี่น้องพี่น้อง ปาด คือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เถอะบาดนี่ บัตรฟังบ่ครับนี่
บ่แพ้ครับ
แพ้บ่โอ้ลงแพ้ครับลงแพ้ปาด พี่น้อง ปลาจีนใหญ่ครับส่วนมากเป็นปลาจีน ปลาจีนใหญ่ปลากระโห้คักขนาดสุดยอดจริงๆเอาบ่มีผิดหวังอีกคือเก่าครับพี่น้องน้องนี่ก็ได้หมานกันทุกผู้ทุกคน หมานกันทุกผู้ทุกคนเลยบ่มีคำว่าผิดหวัง บ่หมานตั้งแต่ผู้ดังไฟฝิงอยู่ทั้งฟัง <laughs> ผู้ลงหนองนี่หมานวัดทุกคนครับผมโอ้ยพี่เด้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 พี่น้องอันนี้ก็น่าสิแม่นบัตรแพ้ล่ะครับ เป็นจังสิ300พายเซคุ้มเกินคุ้ม <laughs> คุ้มเกินคุ้มเลยคุ้มเกินคุ้ม บ่ฮู้ว่าสิสรรหาคำใดมาเว้ามาว่าล่ะครับบาดนี้พี่น้อง นอกจากคำว่าคุ้มสุดๆหมานเกินบรรยายไปซะแล้ว โอ้เพิ่นหมานมาเนาะครับ <laughs> ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะครับเนาะ คัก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 พี่น้องคักแล้วคักแล้ว จักสิเว้าสิว่าจังไดล่ะปลาน้องนี่ <laughs> บ่มีตั้งแต่แข่ <laughs> แค่นั้นบ่มีปลานี่หลายโพดปลานี่ มันสอนนำเพิ่นเด้พี่น้อง คัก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  สุดยอดอีหลี มันปลานิลวะอ้วนอ้วน บ่ไปเบิ่งของเพิ่นดอกบ่เที่ยมันออกแล้วมันสิได้ความยาก <laughs> เบิ่งแต่เห็นอยู่จังซี่ก็เอาละ โอ้ผู้บ่าวน้อยนี่หมานบ่เนาะ มันมากับพ่อเพิ่นบ่ อนาคตเซียนใหญ่เลยเด้ครับนี่อนาคตเซียนใหญ่เด้นี่
พอแล้วบ่
โอ้คักคักคัก เอาแล้วบ่ครับพี่พ่อหมานบ่
หมานอยู่พอขึ้น
เอาทุนคืนแล้วยังแต่กำไรแม่นบ่
กำไร
กำไรก็มีอยู่ติดถงติดไทยอยู่แม่นบ่กำไรนั่นตัวละโอ้ย อันนี้พ่อเพิ่นประจำอยู่หนองนี่แหละครับนี่ พ่อเพิ่นประจำอยู่หนองนี่
เดี๋ยวเช้าบอกพอไง
โอ้ปลาหลายเนาะพ่อเนาะปลาหลายปลาหลายยอมรับเลย
เดี๋ยวให้เอา
เสียทีแต่บ่มีปลานิล
แม่น
ปลานิลบ่มี
นั่นต้นแนวต้องการ
แม่นครับก็จังซั่นล่ะแนวต้องการกับปลานิลล่ะมันทางบ่มีบัดนี้
ได้ปลานิลตัวนึงนี่ ตัวบ่ใหญ่เด้ตัวนึง
บรรดาเซียนแหก็บ่ทันขึ้นเด้อครับพี่น้องโอ้ยเขาเจ้ายังสู้ต่อไปเรื่อยๆเสย ก็คือปลามันหลายนั่นล่ะเอาบ่ผิดหวังทุกจักคนครับบ่ผิดหวังจักคนปลาน้องนี่ ได้อยู่ได้กินได้หาบได้หามได้ค้าได้ขายเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมโอ้ เป็นตาอ่อนซ้อนนำเขาเจ้าอยู่ผู้เพิ่นหมานหลายหมานแฮง ต้องยกความดีความชอบให้คณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นล่ะครับ คณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นเอาปลามาปล่อย มันดูแลอย่างดีขนาดน้องนี่อยู่ทงนี่นี่บ่แม่นน้องติดบ้านเด้ คันที่ให้เว้าให้ว่าไป ก็เสี่ยงกับการผู้มาลักมาลอยนั่นแหละแต่ว่าคณะกรรมการหมู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดดีนะเขาเจ้าดูแลรักษาดี เขาเจ้าดูแลรักษาได้ปานก็เลยเหลือหลาย ไทบ้านก็ให้ความร่วมมือ
มื้อใดน้องผือ
ไทบ้านก็ให้ความร่วมมือดี
บ้านน้ำโพ
ปลาก็เลยเหลือกันหลายครับพี่น้อง
ปลาจิ
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งก้ามพุ่นละเลาะไปเรื่อยๆพุ่นกวางอำนวยการพุ่นเขาเจ้าเอาปลาขึ้นทางพุ่นครับ หมานครับครับพี่น้องหมานครับผู้เพิ่นหมาน ผู้เพิ่นหมานเพิ่นเอามาขึ้นมาจำหน่าย
50 บาท
โอ้คัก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 ของผู้บ่าววะผู้บ่าวน้อยวะ คือหมานแฮงเห็นว่า
มันก็โหกปลาเขาเอิ้น
สุดยอดเลยครับผู้นี้ครับผู้เพิ่นหมานบ่พลาดเนาะครับเนาะบ่ผิดหวังครับน้องนี่บ่ผิดหวังโอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว นี่เด้อ
จังว่าอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกันมีว่ามุ้ยจะไป
มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นลากขึ้นมาวังหันนี่ เอ้ย โอ้ยคักขนาดเลยครับ คักขนาดเลยปลาบึก เอาเพิ่นได้แต่ปลาบึก เพิ่นได้แต่ปลาบึกเพิ่นลงหม่องใดคือได้แต่ปลาบึกแท้
ปลาบึกรุ่นเดียวกันเลยครับ
เอา เพิ่นได้เพิ่นลงอยู่หม่องใดคือได้แต่ปลาบึกแท้
ทดสอบทดสอบ เอาขึ้นมาอีกแล้วกับสร้างหนึ่งพี่น้องทางโฮมซ้ำสาหนากองบริการนะครับเด้อ3
เพิ่นได้แต่ปลาบึกเลยครับ
โลร้อย
ได้แต่ปลาบึกเลยผู้นี้
ใครต้องการ
โอ้ยคุณอยู่แพ้อีก
เอาเสื้อเอาพี่น้องสร้างนี่
โอ้ยป้าแม่วันซ้อนป้า
ปลาหมึกโลละ70คือกันนะครับ
ได้แต่ปลาบึกกันเอา
ที่เหลือปลาผสมบ่ ปลาผสม3 โลร้อยบ่ ปลาร่วมครับปลาร่วม3 โลร้อยแต่ปลาบึกกะโลละ70คือกันนะครับ
ได้แต่ปลาบึกครับ โอ้ย
ท่านปลดก็มี
คักคักคัก
ถ้าปลาบึกถ้าเอาหลายกิโลเพิ่นก็สิลดให้50 บาทนะครับโลละ50 บาท
หมานสุดยอดเลยครับนี่หมานสุดยอดเลย
เดี๋ยวนะครับเรื่องโฮมทั้งสามีนะครับ
สุดยอดกับความหมาน
แต่ผมมีผู้ซื้อเพิ่นไปขายบ้านเพิ่นเด้
อุ้ย
เอาพี่น้องกับเฝ้าซื้อเอาซื้อไว้นะครับ
มันสอนน้ำเพิ่นเด้พี่น้อง
ไปเฮ็ดกิน
เพิ่นสอนน้ำเพิ่นเด้
เอาตากแห้งก็ได้ตัว
ปลาบึกครับ
มีทั้งอยู่นี่มีทั้งอยู่พุ่น
มี โอ
เอากับสิมัน้มันแนวสุคนเนาะพี่น้องเนาะ
ตลกเลยแม่เหรออยู่แหกับพ่อได้ปวดเลยครับจักหลายบ่หลายว่าซั่น
อ่อนสอนน้ำเพิ่นเด้พี่น้อง
จระเม็ดบ่ได้ ไอ้ปลาจระเม็ด
เด็กปลาบึกครับ
ผู้ซื้อแล้วซื้ออีกก็ได้พี่น้อง
50 โลบ่อยู่หรอกครับ
บึกโลละ
50 โลบ่อยู่ครับบัตร 300คุ้มเกินคุ้ม
70 เอาหลายเพิ่นก็สิลดให้
ขายว่างหันปลานิ้นก็ได้
จักสิเว้าสิว่าจังไดแล้วบาด นี่บรรดา <laughs> ผู้เพิ่นมาไทบ้านเขาเจ้ามาถ่าซื้อปลา อ่อนสวนน้ำอ่อนสวนน้ำพี่น้อง ทางนี้ก็อีกคือกันครับหมานครับผู้หมาน
อยู่ในแหเพิ่นยังท่านปลดก็มีว่าซั่นว่า
ปลาบึกปลาจีน ปลาบึกปลาจีนครับโอ้ยหมานกันทุกผู้ทุกคน
พอหยุดบนจะสิได้เปลี่ยนแหใหม่บ่เนาะปีหน้า
คัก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 
มาซื้อปลาขี้กังเนาะไปหยิบ
เอาอีกบ่ป้านี่แม่
ทางนี้เด้มีหยังบ่ทางนี่
บ้านหน้ารถเจ็ด
นี่เด้ทางนี้ นี่ครับโอ้ นี่หน้าโอ้นี่กระมันนี่ นี่พวกนี้ก็อยู่แพ้ข้างกันครับผมนี่ละ <laughs> เนี่ย เพิ่นหมานครับเพิ่นหมานมาเข้าแต่เหียเพิ่นอีกคือกันนี่ มาเข้าแต่เหียเพิ่น
บ่ได้ป่ะเจ้า
ก็ได้เพราะปานนั่นล่ะครับแห่งบ่หมานปานนี้ดอก <laughs> ได้เพราะปานนั้นล่ะเบือนใส่ทุนไปสั่นล่ะครับ <laughs> เนี่ยอยู่แพ้ข้างกันกับผมพุ่นเด้อครับ <laughs> แต่ว่าเห็นว่าเข้าตั้งแต่ของผู้อยู่ข้างแพ้ ความหมานมันต่างกันนั่นล่ะคันสิเว้าสิว่าไปรับชมบรรยากาศไปครับพี่น้องรับชมบรรยากาศไป ก็ยังสู้ต่อไปอยู่ครับบรรดาเซียนแหเพิ่นก็ได้ ยังสู้ต่อไปอยู่เรื่อยๆบ่ ขึ้นเป็นบางส่วน ในหนองก็ยังหลายอยู่ครับในหนองก็ยังหลายอยู่ เบิ่งผลงานผู้นี้อีกครับนี่ โอ้เพิ่นขึ้นเพิ่นแบกสอบแหตัวเดียวเว้ย <laughs> ว่าเม็ดปลา <laughs> ว่าเม็ดแบกสอบปลากันวะ <laughs> เอ้ย เอาบรรยากาศครับผมบรรยากาศการลงหนองจับปลา
จังแบนไปช่วยแล้ว
ลงหนองจับปลาบ้านนาคำตำบลเดือดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผม โอ้ต้องย่องอีหลีล่ะย่องคณะกรรมการหมู่บ้านเขาเจ้า เขาเจ้ารักษามาตรฐานได้ดี ก็คือจังเว้าจังว่านั่นล่ะ ปลานี่บ่ได้อยู่บ้านเด้ครับปลานี่อยู่ทุ่งนาอยู่ไร่นาพี่เด้ อยู่ไกลบ้านเติบอยู่เด้ แต่ว่าเขาเจ้าก็รักษามาตรฐานไว้ได้ดีนะ คณะกรรมการหมู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดดีอยู่เฮ็ดดีเฮ็ดดี เอาบ้านนาคำเด้อครับเด้อคันเพิ่นมีการลงอีกนี่จำไว้บาดนี้ปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดคักกว่านี้อีกพุ่นเด้ แต่ปีนี้ก็ซ้ำนี้ล่ะเพิ่นว่า อีกปีสองปีงวดหน้าเพิ่นยังสิเฮ็ดคักกว่านี้สิมีโคโยตอกโคโยตี้มาเต้นให้พร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าสิมีโคโยตี้มาเต้นให้พร้อมโอ้
มันก็สิว่าเบิ่งแต่โคโยตี้นะบ่ได้มาเบิ่ง
<laughs> ต้องยอมรับ ต้องยกเครดิตให้คณะกรรมการหมู่บ้านเขาเจ้าครับ เขาเจ้าเฮ็ดดีแฮงอีหลี ปล่อยปลาก็หลายปลาก็เหลือ เขาเจ้ารักษาดี ต้องยกให้เครดิต คณะกรรมการหมู่บ้านเขาเจ้า โอ้ยพี่อีกหมู่หนึ่งพี่น้อง <laughs> เยี่ยวอยู่แหพี่ ปวดเอาบ่ทันได้ ของผู้นี้ละนี่ของผู้นี้ละนี่ของผู้ได้ปลาบึกหลายๆนี่นี่ ของผู้นี้ละโอ้ ได้ตั้งแต่ปลาบึกวันนี้ผมบ่พอจักโตเลยปลาบึกผม ปลาบึกผมบ่พอจักโตเลย ผมบ่ได้จักห่างเลยปลาบึก ผู้ได้ก็ได้คักโพดบัดผู้บ่ได้ก็บ่ได้คือกัน ปลาบึกนั่นแต่ว่าได้ปลาอื่นอยู่ บ่มีคำว่าผิดหวังจักคนหรอกครับบ่มีคำว่าผิดหวังจักคนเลยหมานกันทุกคน ถึงบัตรฟังบัตรแพ้หมานกันทุกคนครับผมโอ้คุ้มคุ้มเกินคุ้มอีหลี เกินคุ้มอีหลีน้องนี่ครับเกินคุ้มเหมือนเดิมสุดจัดประหลัดบอก คักแล้วคักแล้วจักสิสรรหาคำใดมาเว้ามาว่า นี่แหละครับพี่น้องผลงานครับผม เดี๋ยวผมพามาเบิ่งคักๆ นี่แหละครับพี่น้องผลงานของผมก็ได้ <laughs> ว่าหมานแห้งหมานหลายซ้ำข้าเจ้าครับเขาได้ไปอยู่ไปกินครับผม อันนี้ก็เป็นพวกปลากระหู้ครับปลากระหู้อันนี้สิจระเม็ดนี่ค้ำไว้เนี่ยก็เป็นจระเม็ดสองตัวอยู่ตัวนี่ นี่ตัวหนึ่งครับนี่ตัวหนึ่ง นี่จระเม็ดใหญ่ ใส่ละก็คือพวกนี่เลย นี่จระเม็ดใหญ่ตัวนี้ นอกนั้นก็เป็นพวก ยีสบนวลจันทร์ ปลาจีนครับพี่น้องนี่ละนี่ละนี่ละผลงานผมเอ้ย พอได้ไปจูไปกินครับผมพอได้ไปอยู่ไปกิน ใครอยู่ใครอยู่พี่น้องใครอยู่ ผลงานก็ตามที่เห็นแหละครับพี่น้องของผม <laughs> บ่หมานซ้ำหมูเพิ่นครับหมานอยู่พอได้ไปอยู่ไปกินครับผม หังบ่ถือว่าหมานแห้งหมานซ้ำหมูเพิ่นหมูเพิ่นหมานหลายกว่านี้ ของโตกะได้ตามนี้แหละครับพี่น้องพอได้ไปอยู่ไปกินครับ ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเข้าเมื่อบ้านเมื่อซองแหละครับบาดนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากหักแพงเมืองแยงคือเก่าแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม